นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา สวดตามถ้ำกันนะคะทุกคน สังโฆ ยะถาพุทโมนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีบุญนะคะ ที่ที่จะทำให้ทุกคนทุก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 คนนะคะ ตรงนี้โปร่งโล่งสบายนะคะ วารังคันทัง สีวาลีสมาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อย่าลืมเคาะใจแชร์ออกไป ซื้อของแจกของได้หมดเลยนะคะทุกคน ได้บุญทุกอย่างเลยนะคะ เทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆาปูเชมิ ที่นี่สถานีบุญยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะว่า สิ่งสำคัญเลยเราเราบันทึกบุญกันทุกๆวันวันละสิบชั่วโมงนะทุกคน อย่างน้อยวันละสิบชั่วโมงนะคะ สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธาบูชาธัมมาบูชา สังฆาบูชา อาคี กำพระนะคะกำพระมีถ้าใครยังไม่มีประคำนะขอเชิญนะคะทุกคน มหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ อย่างน้อยวันละ เอาน้อยสุดเลยห้าชั่วโมงทุกคนนะคะน้อยสุด นะคะมากสุดสิบสามชั่วโมง ในการสวดกำพระสวดแล้วก็มองรูปหลวงปู่ไปด้วยนะคะ พุทธาบูชา ธัมมาบูชา สังฆาบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสจะสั้นก็ได้จะยาวก็ได้นะคะประคำของหลวงตาหลวงหลวงตามานะคะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนภรัตน์ ศรีสาหสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธาบูชาห้าปีแล้วนะคะ ห้าปีแล้วจะดำนิดนึงนะทุกคน อาคีทานะกรรมมาห้าปีทุกคนค่ะ สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวัน มีร้อยแปดเม็ดนะคะ ประคำมีร้อยแปดเมตรค่ะ สังฆา ง่ายๆ เวลาเราสวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็การนับใช่ไหม ร้อยแปดจบเนี่ยก็คือ ก็คือเก่งที่สุดนะทุกคน ร้อยแปดจบวันวันหนึ่งนะคะ นภารัต สีสา สะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธาบูชา ธัมมาบูชา สังฆาบูชา อาคีทานะวา